ฮัลโหลครับสวัสดีครับพวกผมนะครับเชลล์เกมมายคราฟครับกับมายคราฟเอาชีวิตรอดครับวันนี้ครับมาต่อกันเลยเว้ยมาอยู่ใครเหมือนเดิมไหม
โยโย่
อยู่กับอเล็ก
ยูฮูยูยูฮูยูฮู
อเล็ก ฮะอเล็ก
อเล็กกับคิริโตะนะครับช่างแม่งครับ
อเล็ก
skin ผมเห็นเป็นอเล็กเหรอ
เฮ้ยตอนนี้เรา
อเล็ก
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
รู้สึกว่าเราสร้างบ้านเสร็จแล้วโอ้ยอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเออเออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าค้างอย่าค้างอย่าค้าง
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเดี๋ยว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 
เร็ว
เฮ้ยนอนก่อนดีกว่าฟิว ฟิวกลับมา
มันนอนไม่ได้อยู่ดีนี่หว่า
ไหนวะนอนได้ปะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยได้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 
ช่วยอ่ะเอาเอาเอาไ
อ่ะ
เดี๋ยวตายนะ
ป โอ้ของ
อ่ะตาย
ตายแล้ว
เกิดหลังบ้านเกิดหลังบ้าน
อู้อู้อู้เรียบร้อยขนมปังใครวะโดเว้ง
อือ อ่าเรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวโดของเลยเหรอ <laughs> ไปแล้ว
เฮ้ยใครตีใครตีใครตีโอ้กินแป๊บ
เฮ้ยกลับเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเร็วๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์สเกลก่อนอือ
ซอมบี้น้อย
ไหนวะ
เฮ้ยนั่นมันซอมบี้ เอ็น พี ซี เค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากจับมันเลี้ยง
เคเคเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มากเลยเนี่ยกลับก่อนกลับก่อนนอนก่อนนอนได้ก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยใครเปิดประตูค้างไว้อือ
นอนได้
อืออืออือ
นอนได้
อืออือ
ระวังตีโดนนั่นเอง
อือเรียบร้อยเอาอะไรมาอ่ะขอนะ
เออ ได้ด้วยนอนละ
เอาไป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  ขอขวานนะ โอเคนอนได้แล้ว นอนตรงนี้แล้วกัน
เฮ้ยไม่จับซอมบี้ก่อนนะ
เดี๋ยวจะค่อยจับก็ได้เราเออ
มันจะหายไหมมันจะโดนไฟไหม
ตอนเช้ามันก็โดนไฟ
เหรอ
จับวะแล้วมันจะจับยังไงอ่ะมันต้องสร้างเออ
โดนจับ เอาประตูมา
เอ้ย
โอ้ย
นี่ไงเอาไว้เหรอ
ตกใจ เอามันเข้าบ้านได้ไหมมันตีไหม
เอามันเข้าบ้านได้ไหมแล้วเราก็แบบสร้างไอ้อะไรปิดไว้เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาบล็อกมาปิดก่อนเร็วๆอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจับมันก่อน
มันตีไหมโอ้ตีนี่ว่ะโอ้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  โอ้โอ้
แต่มันมีแบบกับดักจับซอมบี้ด้วยนะเดี๋ยวค่อยทำดีกว่าเนาะ โอเคเอาบล็อกอะไรก็ได้เร็วๆๆบล็อกไม้ด้วยง่ายดี
เอาเดี๋ยวผมเอ้ยเอาทรายดีกว่าประหยัดดี
เอาทรายก็ได้เออใช่ใช่
มานี่มานี่มานี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เอาประตูประตู
รอมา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 เอาประตูด้วย เดี๋ยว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 
เอาโอ้โหโอ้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 
อย่าตีมันนะอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวตาย
โอ้โอ้
จับก่อนจับก่อนประตูประตูนี้ได้ปะวะเฮ้ยหรือว่าเราเราเข้าบ้านตรงเนี้ยตะวัน
นี่นี่เรา
บ้านนี้ก็ได้มั้ง
อยู่ไหนวะ
โอเคโอเคเอาประตูวาง
อยู่ไหนวะ
ลองดิลองดิลองดิลองลองลองอ่ะออกมาออกมาโอเค
อืออือ
ไอตะวันล่อมาล่อมาล่อมานี่เข้าในบ้าน
ร้อย เดี๋ยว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 
สร้างไว้แล้วสร้างไว้แล้วกับดักแล้วโอ
อ้าวเหรอนี่ไงได้เหมือนกันได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
เคโอเค <laughs> ได้เหมือนกันว่ะฟิล ฟิลเอามาไว้ข้างนอกก็ได้
อ่ะ เออเออ
มาวางข้างนอกก็ได้เดี๋ยวเผื่อดักจับตัวอื่นได้ไง
โอ้โห
เดี๋ยววางแบบเชื่อว่านะเอ้ย
นี่แหละนี่แหละ
เฮ้ยเดี๋ยวทับมันนะเดี๋ยวทับมันเดี๋ยววะโอ้ย
เอาทรายบาง โอเคนี่อ่ะ
เอาดูดิงองอโอ้ยเสียงอะไรวะอุ้ยเสียงอะไร
อ่ะขอดูหน้าหน่อยมันจะโดนไฟไหมเปิดไปอย่างเงี้ย
โดนถ้าเปิด
โดน
โดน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 
โดนใช่ไหม
ถ้าเปิดข้างบนอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเลย ปิดก่อนปิดก่อน
อ่ะข้างไม่เปิดข้างๆอ่ะ
เปิดข้างๆไม่โดน
โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งสเกลสเกล
โอเคงั้นปล่อยอย่างนี้แหละโอ้ไปละ
อือ
โอ้กินก่อน
สเกลเอ๋ยอือฮือจุ๊บ อุ้ยเดี๋ยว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 เกล
มา
กับดักตรงนี้แหละ
ตาย
เอากับดักเอาเอาไว้ตรงที่โล่งกว่านี้ป่ะกลัวมันไฟอ่ะไปไว้ตรงแถวๆเนี้ยฟิลตามมา
ตาย
โอ้โห ไว้ตรงนี้ก็ได้มั้ง
ไม่โดนใช่ไหม
ใช่ใช่
มามามา
น่า โอเค
มานี่
ล่อล่อ
มานี่
อยู่ไหนอยู่ไหน
มาดีกว่าล่อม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 านี่ล่อมาดิ มาน้องบี้เอ้าเอ้า
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
ไอ้บ้า
ติดเองนี่หว่า
ล่อมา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 แล้ว
เดี๋ยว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 อ้อมอ้อมอ้อม
มาวิ่งอ้อมอ้อมอ้อม
เอาดิอ้อมดิอ้อมดิอ้อมดิอืมแม่งฉลาดอีก
เอา
เฮ้ยตีมันเข้าไปเลย
ได้
ไอ้ใหญ่ ปีดิ ไม่ไปวะ
เข้ามาดิเออเข้ามาเออเรียบร้อย
เอ อเรียบร้อยหนึ่งตัว เดี๋ยวไปทำยาแล้วว่าปลายเป็นเอ็น
อ๋อจะเช้าแล้วเนี่ย
พี ซี เลย อ้าวเช้าเช้าแล้วเฉย
เก็บสัตว์เลี้ยง
อ้ายยังไม่ได้นอน
นอนได้อยู่นอนไหม
นอน save กัน
เลย
save
อ่าใช่ยังไม่ได้ save เลยโอเคนอนแล้ว
โดนสเกลยิงตาย
อ่ะเออ
เราต้องรักษาชีวิตที่ดีเว้ย
ดูดูดูหัวผมดิเหมือนมีอะไรปักหัวปะ
อ๋อ
อ๋อหูฟังรุ่นใหม่
เออหูฟังรุ่นใหม่
ผมว่ารุ่นใหม่
สีแดงเลยจ้าบมากโอเค
สวัสดี
เฮ้ยเราย้ายย้ายนี่เข้าบ้านก่อนไหม
ซอมบี้
ย้ายกล่องอ่ะ
อ่าย้ายของครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทักทายซอมบี้ก่อนประจำวันฮัลโหล <laughs> มันจะต่อยเราเนี่ยอ่าไม่เป็นไรโอเค เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเนี่ยตกใจย้ายของก่อนเดี๋ยวย้ายของเข้าบ้านเสียงคนตก
เสียงอะไร
อ่าเออโอ้นี่เข้าบ้าน
ประตูมันล็อกจังวะ
ใช่ใครมันสร้างเยอะแยะวะเนี่ยอู้
เนี่ย
เต็มตัวเลยเฮ้ยมันช่วยเก็บได้นะ
มันคราฟทีหนึ่งได้สามอันอะ
อ๋อเยอะว่ะ
กล่องไว้ไหนดี
ไว้เอ่อนี่ละกันนี่นี่นี่
วางไว้ฝั่งฝั่งนี้กันอ่ะ
เออใช่คนละฝั่งก็ได้ จึ๊บ เออฟิลเอาเตาเผาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแยกของก่อนแยกของก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าใส่รวมดิว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว
มุมขวาผมเอาใส่พวกบล็อกนะ
โอเคครับใส่ไปก่อนแล้วกัน
โอเค
โห
เดี๋ยวค่อยแยกทีหลัง
กินของไม่เฉยเลยเอาได้ achievement เฉย
เดี๋ยวเดี๋ยวกล่องซ้ายใส่เลยดีวะ
เดี๋ยวค่อยแยกทีหลังแล้วกันใส่ไปก่อน
แร่เป็นกล่องเดียวนะเดี๋ยวเดี๋ยวแร่เป็นกล่องไหนดีวะนี่นี่แร่แร่อย่างเดียว
แยกกล่องอาหารด้วย
นี่
แยกด้วย
นี่กล่องแร่นะเดี๋ยวคราฟกล่องเพิ่ม
เดี๋ยวค่อยแยก
มีแคคตัสด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวทำที่นี่ดีกว่า อ่าที่ทิ้งขยะ โอเคเอา โอเค
ซอมบี้อยู่ในนั้น
เอามา เอาน้ำมาเผาเลยนะเอาเตาเผามาเผาแร่ด้วย
ขยายนาเพิ่ม
เดี๋ยวค่อย
ไอ้ตรงนี้เหมือนจะไม่พอ
หึพอปะ
ไม่รู้
เนี่ยเนี่ย
เอาเออเออตกใจเสียงไหม <laughs> ตกใจ
ผูกไป
เอ้
เสียง
ก่อนแล้วกัน
ยพอดีเลยพอดี
มันน่ะ
ได้อยู่
นี่นี่นี่เดี๋ยวเปลี่ยนตรงนี้ไงตรงนี้ได้
อ่ะ
เออเก็บข้าวได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอย่าเพิ่งทำขนมปังดีกว่าเราไปล่อสัตว์มาดีกว่าไหม
อ้าว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะเพิ่งทำขนมปัง
เดี๋ยวเดี๋ยว บ้านเดี๋ยวเราค่อยหาจุดย้ายเดี๋ยว
แถวนี้ก็ได้มั้งโอ้โหสวยเลยบ้านหลังนี้ครับคุณคุณฟิวคนสร้างโอ้โหแม่งโคตรโคตร
ตอนแบบนาน
สร้างหลายๆที่
แจ่ม
ๆใช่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 
กึก
เผื่อเดินทางไปแล้วไปพัก
เอ้าทำไมวางไม่ได้วะเนี่ย หาหาเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยว
เผื่อเอาฮะ
โอ้ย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  ทำถังขยะไงวะทำไงอะคุณฟิว
ทำไง
วางไว้ข้างล่าง
มามา
โอ้
let's go เออว่ะต้องอีกอันนึงนี่ว่ะโอเคแป๊บ จิ๊บ อีกอันนึงอีกอันนึง ลืมไปว่าข้างบนนู้นด้วย โอเควางเลย วางได้ปะยังไม่ได้ติดว่ะเอาไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฟิลวางดีกว่าเดี๋ยวผมไปไอ้นี่ก่อนมีมีข้าวป่ะฟิล
มีอยู่
มีบ่อ่ะมา
อ้าว
เดี๋ยวผมไปเอ่อล่อสัตว์มาก่อนตะวันจำวัวได้ป่ะ
ได้ได้โคตรไกล
อ๋อ จะเอาวัวมาทำระยำอะไรแถวนี้ <laughs> ไอ้นี่ข้าวโตแล้วแต่หิวมากเลยเอาเตาเผาไม่มีนี่หว่าคราฟใหม่เลยดีไหม
นำวัวมาฟาร์มเนื้อ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เลยครับอ้าวหายหายเกลี้ยงหมดเลย อ่ะ เดี๋ยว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 ไม่มีข้าวอ่ะวัวอยู่ขวาสุดเลย
วัวอยู่แถวไหนอะ
อู้
เนี่ยไม่มีอาหารน่ะใครมีอาหารบ้างวะ
อู้ ผมมีผมมี
ขอหน่อยครับโอเคได้แล้ว
อ่ะมีอันเดียว
ชิบ อ๋ออร่อยครับ อา <laughs> หารสเต็กสเต็กเรือม้า
อืมมันแบบไหนนะ
เออมันวางไงวะ
ออกไม่ไม่ไม่นี่เดี๋ยวทำให้มา
ลืมลืมไปแล้วอ่ะไม่ได้ทำนานด้วย
มันก็มันต้องขุดลงอีกช่องหนึ่ง
นั่นแหละมันต้องมีที่ว่าง
เออเฮ้ย ทำไงวะป่ะตะวันพร้อมยังเอาเอา ข้าวมาข้าวมาอันหนึ่งเดี๋ยวไปล่อสักสองอันดีป่ะวะ
โอ้อาหารไม่มีอาหาร
อาหารไม่อุ้ยนี่ไงได้แล้วได้แล้วโอ้ <laughs> ฟิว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 
อ๋อเอาฟิวฟิวตาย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 
โดดไม่ขึ้นหรอ
มามาเดี๋ยวเดี๋ยววางบล็อกให้วางเลย
นี่ไงขุดตรงนี้ไงเนี่ยนะ
เออทุบก่อนก็ได้แล้วค่อยขึ้นแล้วค่อยวางทุบเลยทุบออก อ่าได้แล้ววางเลยวางเลย
อ่า
โอ้ วางอีกอันได้ปะ
ไม่ได้ได้อันเดียว
ได้เดี๋ยวฮะ อ่ะได้
ฮะเอา
<laughs> ได้
ไม่ได้ไม่ได้ดูดู
ไหนวะ
นี่แล้วก็ปิดตรงเนี้ยเออ
อ๋อแล้วก็ปิดใช่ป่ะโอเคแจ่มอ๋อ อ๋อทิ้งขยะทิ้งแป๊บลองลองลองทดสอบครับถังขยะแบบชาวบ้าน จิ๊บ
ชาวบ้านนี่หายไปเลย
จิ๊บ อ๋อ
ทิ้งหิน
ถ้ามีลาวานี่ง่ายกว่าเว้ยแต่กลัวบ้านไหม โอเคเก็บของก่อน
มันต้องทำบ้านหิน ฟิวมีอาหารไหมโอ้ย
มีอยู่หน่อยนึง
ไม่มีแล้วว่ะป่ะตะวันเราต้องไปล่าสัตว์แล้ว part เนี่ย
ไป
let's go
อ่ะเดี๋ยวไปด้วยเอาของเก็บกัน
ไปด้วยกันไปไปด้วยกัน เฮ้ย
มา
ตกใจเสียงมันตลอดเลยอ่ะ
อ๋อ
<laughs> เฮ้ยไปล่อเฮ้ยยังยังไม่ทำคอกเลยไอ้บ้า
สวัสดี เออ
อืม
โอ้โหนี่ไง
เดี๋ยวไปเอามาก่อนกันนะ <laughs> ค่อย
ทำทำ
เอาเอามาก่อนไหมเฮ้ยฟิวใครใคร
ทำ
มาก่อนนะอ่ะเดี๋ยวทำให้ก็ได้
ได้สักคนทำไว้ได้ปะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดไม้ก่อน
เดี๋ยวจะทำให้
ฟิวทำคอกไว้นะงั้นเดี๋ยวผมไปล่อกับตะวันแล้วกันโอเคตะวันมีรวงข้าวปะ
ไป มีอันเดียว
อ่าเยี่ยมมีเหมือนกัน หน้าล่อปลาหมึกมาเลยเห็นนะ
ฮะ
งอโอเค let's go ทางไหนดีวะ
ทางนู้น
ตุ๊ตุ๊ตุ๊ นี่ <laughs> แกะไอ้แกะแล้วก็มาได้นี่หว่ามีเนื้อนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
ทำใหญ่ไหม
ไม่ล่อ
เอ้ยหมูหมูมียังตอนนั้น
ใหญ่ใหญ่อยู่เหมือนกันหมูต้องใช้แครอทล่อปะ
ไม่มีใช่ไหม
เอาครับยังไงเนี่ยลืม
อ๋อใช่ลืมครับ
เออตรงนี้มี dungeon ด้วยเดี๋ยวค่อยแวะ
เอ๊ะมันเปลี่ยนวิธีคราฟเหรอ
เฮ้ยกระต่ายอืม
น่าจะ เออกระต่ายดอกเนื้อปะ
ดอกดอกครับ
งั้นหมูหมูเดี๋ยวค่อยมาล่อแล้วกัน
อะไรวะหาย
<laughs> ฆ่ามันก่อนเว้ย อือ
นี่ไงเปลี่ยนวิธีคราฟ
เฮ้ยกระต่ายอืม
อ๋อ
ไม่โดนโอเคมูเมนต์
อือน้องหมูน้องหมูก็ ขอเนื้อหน่อยอ้าว
ตีไม่โดน
<laughs> ไม่ให้อีก โอเคเราต้องเดินไปทางนู้นเลย
ตาย นี่เนื้อก็ตาย
ทางไหนวะนู้โอ้ยดูหมูนู่นดิ
นู่น นู่น ไม่แต่ลองมาถึงโอ้
โอ้โหเอ้ยเริ่มหิวแล้วฆ่าหมูก่อน
ทำตรงไหนดี
ไว้เอ่อตรงไหนดีวะข้างขวาข้างขวาแถวๆนั้นแหละ
แถวๆนั้นแหละ
เหลือที่ไว้ปลูกต้นไม้ได้นะ
เฮ้ยนี่ไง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 เจอแล้ว
ไหนวะโอ้น้องวัวมาแล้วเว้ยแต่ขอฆ่าหมูเอาเนื้อแป๊บ
วันนี้วันนี้วันนี้ นี่ ถือว่าใกล้ ถือว่าใกล้
ชิบชิบ เดี๋ยวเราค่อยล่อแกะด้วย
สักสามตัว เอาขึ้นมา
มีไก่ปะวะเดี๋ยวล่อไปด้วยนี่หว่า
มานี่มานี่มานี่
มาน้องวัว มานี่มามา
มานี่มานี่มานี่
มานี่ เอ้ยมานี่ดิ มานี่เอามองข้าวจะกินไหมเนี่ยเอา
มานี่ ได้ตัวเดียวเอง
มันไม่มามันมองอ้อมาแล้วมาแล้วน้องวัวตามมาเว้ยตามมา
ไม่กิน มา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 
มาคนละตัวแล้วกลับบ้าน มาครับพานี้เราจะล่อวัว
มานี่มานี่มานี่
จะล่องัว
เฮ้ยนี่ไงเราก็มีคนละตัวแล้วเนี่ยได้อ๋อได้แล้วได้ลูกมาอีกตัวหนึ่ง
รอวัว นี่แหละสองตัวแล้วก็ได้ลูกนะ
อ๋อมาผสมพันธุ์นะครับวัว
มานี่มานี่มานี่
มานี่มานี่นี่
อ่าเดี๋ยวที่ได้มาแหละอ่า
จะมา มาไม่มาวะ น้องวัวมานี่มาตามพี่มา
ไม่มา
เดี๋ยวพี่พาไปผสมพันธุ์
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา อ่ะ
เรามีสัตวแพทย์แบบโคตรโหดครับคุณฟิลเดี๋ยวเป็นนักผสมพันธุ์ขั้นเทพ
รอเอามานี่ ไม่มองข้าวมานี่
มันนี่ <laughs> จะมาไม่มา มานี่มาอ้าวผิดตัวไอ้ปะมาดิมาดิเออ
อ๋อ อ๋อ
มา
ไม่มองข้าวอ่ะ
มาดี มาดี เร็วเร็วเร็วอุ้ยตรงไหนวะบ้านเราอ๋อตรงนั้น มาเดี๋ยวกลับบ้านไปเผาอาหารกินเลยเนี่ยสเต็กสเต็กเนื้อหมูนี่เพียบเอ้าลืม
อืม
งูไม่ไปวะ เดี๋ยว มันไม่ตามแล้วอ่ะ
อ่าใหญ่ได้แค่เนี้ย
ไม่ตามอ่ะเฮ้ยอีกตัวเดียว
ทำไมไม่ตามอ่ะน้อง น้องดันตูดไปก็ได้
เนี่ย
<laughs> ดันตูดวัว อนาถมากอ่ะ
อืม
ตามแล้วเว้ยมันตามแล้วมันตามแล้ว เฮ้ยบ้านอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวผมขอดูบ้านก่อนอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
นี่
นู่น
เฮ้ยไก่ไม่เกิดเหรอวะ
มันไม่ตามอ่ะครับผมไม่ตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าตามเลยเว้ยตะวันดูนี่
เออตามแล้วตามแล้วตามแล้ว
<laughs> ตะวันดูข้างหลังดิอ้าวแล้วเว้ย วัวเอ๋ยมานี่มานี่ มานี่
ว่าตรงนี้มันน่าวางน้ำมากยาก
อ๋อใช่แล้ว
เฮ้
เอาน้ำมาวางมันก็จะเกิดเป็นเมล็ดพันธุ์เลยโอ้นี่ไงน้องบัวเออน้องหมูไม่ใช่น้องบัว
นะ
ตามมา มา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 ได้แกะมาด้วยว่ะอ่าสามตัวเลยเว้ย จัดไปโอ้โห อีกตัวหนึ่งครบสี่แล้วมา ฝูง
อยู่ตรงไหนกันแล้วเนี่ย
นี่นี่ตรงตรงฟาร์มข้าวแล้วฟาร์มข้าวแล้ว มาแล้วเว้ยสี่ตัว มาแล้ว ตามมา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  อยู่ไหนวะคอก เอ้าแล้วซอมซอมบี้หายไปไหนอะ
นู้นนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น เอออ้าวเฮ้ยซอมบี้หาย
What
เอา
ซอมบี้หายไปไหนอะ
อ้าว
เอาแล้ว
มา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 เอาอยู่ดีอีก
เออช่างมันเถอะ
เฮ้ยไม่มาวะไอ้สร้างคอกเสร็จยังเฮ้ยอยู่แถวนี้กันวะ
ฝั่งนู้นนะเสร็จแล้วนะ
อ๋อตามมาตามมา มันไม่มาว่ะตามมาดิเออตามมาตามมาอ่าเยี่ยม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตามมาแล้วเว้ยสี่ตัวเลย
เอาตรงไหนดี
นู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
มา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 
ไหนไหนอ๋อ โอเค
มาครับเอ้ย มาแล้วแล้วก็ผสมพันธุ์วัวเดี๋ยวเอ้า <laughs> ไม่มาอีกหลุด
เอ้า หลุดมานี่มานี่
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปทีละตัว
โอเค
สร้างอ่าบล็อกวางโอเค
เอามาตามใครเนี่ยมาตามผมด้วย
เอา
ตามมาเลยตามเอาตะวันเอามาเลยก็ได้เดี๋ยวเอาตัวหลังมาเอง
มาเลยมาเลยเดินมาเดินมา
มานี่มานี่มานี่
เอา
เอ้า
อะไรเนี่ย ไอ้ฟิวฟิวเราช่วยเราโอ๊ย
มัน แกะมันเมาด้วย
ตัวนี้ตามมาดิน้องวัว
มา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 
เราไม่ได้ทำอะไรนายเราแค่แบบเอาไว้ฆ่าเล่นเนี่ย
มามามา เอาไม่มาแล้วแหละตะวันไม่มาแล้วแหละไม่มาแล้ว
ไปทางเข้าขอทางไง มานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยไว้ตามมาดิ
เอา
เอา
เออตามมาตามมาตามมา
ผมมาแล้วเอาตามใครกันแน่นะอ่า
อีกตัวหนึ่งไม่มาเอาแกะเข้าไปก่อนแล้วกัน
เอา
ตามมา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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เราจะเอาแกะ
เร็วเร็วเร็วรอเข้ามารอเข้ามา
มาดิมาดิ
ต้องเคลียร์พื้นได้ไหมเนี่ย
มาเอาลืมมาตรงนี้ตรงนี้
มาแกะเข้าไม่ได้
อ่ามาแล้วเว้ย โอ้ยมันหลุด
เฮ้ย
เอาบล็อกวางไว้
เอ้ยมานี่มานี่
เอาเฮ้ยตะวันมันตะวันตาม
อันหนึ่ง
มานี่มานี่มานี่
ตะวัน
ตัวว่ามันตับตัววัน เอาบล็อกวางไว้อันหนึ่งก็ได้มั้งฟิว
ไม่ได้ตามมานี่
มารอเลยเดี๋ยวมันจะอันนี้
โอเคมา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 
นี่ไงไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา เออ
มืดแล้วด้วย
ดัน
เบอร์
มืดแล้วได้ดัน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 
โอเค
เอา
หมดแล้วแต่เหลือน้องวัวอีกตัวหนึ่ง
เดินหนีอ่ะอ๋ออ๋อ
ปิดเลยปิดเลย โอเคน้องวัวตามมาอ๋อมาแล้วเว้ย
แกะอีกตัว ง่วงง่วงเอาเอา
มาแล้วมาแล้วปิดเลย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 
เดินออก
เนี่ยเอาขึ้นอย่างนี้เปล่าฟิลอย่างง่ายอย่างง่ายดูดิ
ขึ้นยังไง
นี่ไงมันจะ
นี่อันไอเอาขึ้นบนแผ่นอันนี้ดีกว่านะสีเทาเทา
เอาเหรอ โอเค
ไม่ต้องทุบไม่ต้องทุบตรงนี้ไม่ต้องทุบ
มาแล้วเว้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ยอ่ามาแล้วปิดเลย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 
เคลียร์เถอะ มาแล้วมาแล้ว
อ๋อเยี่ยม
เอา
ปิดอย่างนี้กันแล้วกัน
อันนี้มันขึ้นได้
ขึ้นได้ใช่ใช่
ก็ปิดไว้ก่อนเฉยๆเมื่อกี้
เอาประตูอะเอาเราเดินเอาดีกว่าอู้เดี๋ยว ลืมไปอาหารหมดโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดี ปึ๊บ
เดี๋ยวเผาอาหารก่อน
มานี่มานี่อือเรียบร้อย
ไปไป ผสมพันธุ์ผสมพันธุ์
งะ
ผสมยังผสมแล้ว
แกะด้วยแกะด้วย
ร้อยไม่มีหมดแล้ว
แกะ
โอ้โอ้
ข้าว
แกะแกะ
โอ้โอ้
มันอยู่ห่างกันเนี่ยกระโดดขึ้นมาอย่าทุบ
เออได้
โดดเนี่ย
เท่
โอ้โอ้โอ้จะตายโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
งอ เพิ่งรู้เพิ่งรู้เนี่ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
อะไร
โอ้โห
หิว
แป๊บกินอาหารก่อน โอ้ โอ้โห ผสมยังอ่ะ
สมแล้ว
ผสมแล้วเยี่ยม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 โอเคกินอาหารก่อน
เสียงซอม
โอ้โห
วะ
บ้านสไตล์ชิล
นอนเร็วเร็วเร็วนอนนอนนอน
เอ้า
มานอนนอน
อย่าพึ่งแป๊บกินอาหารก่อนอุ้ยแล้วใครเป็นปิดบ้านไว้วะ
เร็วเร็วเร็วดิซอมบี้มาแล้ว
อ้าวนี่ไงนอนไม่ได้เลย
นั่น
นอนแล้ว
นั่น นั่น อย่างนั้นเราต้องจับมันเลยตามมา
จับไว้ทำไม
บี้น้อยบี้น้อย
ตัวนี้ธรรมดาไหมฮะ
เนี่ย
เอามาก่อนอือ
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไหนวะไหนวะตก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 ใจ
ล้างล้างล้าง
โอ้โหตัวเขียว
อือ
เอาระวังสามตัวโอ้โห
อือ เฮ้ยแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมตัวนั้นมันตายวะไม่เข้าใจเหมือนกัน
เออ ไม่รู้ หายไปไหนไม่รู้
ไว้จับพวกตัวเองได้ใช่ไหมเนี่ย
ดี creeper โอเคอือ
โอเค นอนแล้วนอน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 อุ้ย
ก็เรียบร้อย
เอาโห
ตกใจหมด
เรียบร้อย
หลุม
หลุมอุกกาบาต
เดี๋ยวค่อยแก้ไป ไปไปไปดีกว่า
โดยนาย creeper โอเค นอนแล้ว let's go ครับผมเตียงนี้นะ
ไปเลยเลยเลย
โอเค หลับแล้วครับ
เดี๋ยวผมนอนกลางแล้วกัน
ตื่นเช้ามาแซบๆหน่อยแล้วกัน
ก็นอน
อ่ะวะ
อ่า
นะ
มาแล้วอาหารสุกยังเลย
อาหารหมดแล้วอาหารหมดแล้ว
อาหารเต็มเลยเนี่ย
นี่ไงเต็มเลย
เฮ้ย ใครได้ไปตก
เนี่ยเอาไว้เต็มเลย
เอาอาหารไว้กล่องเล็กอะ
โอเค เผาปลากินก่อน โอ้อาหารกล่องเล็กนะ
ปึ๊บ
กับพวกแร่ โอเค อาหาร อาหาร
ปลามีเบ็ดเบ็ดตกปลามีไหม
เผาแร่ยังเผาแร่แล้ว มีรู้สึกว่าจะหาย
มีมีมี
อยู่ไหนอะ
ไปไหนแล้ววะ มีปะ
กำลังจะทำอีกอันหนึ่ง
อ๋อ โอเค
อันนั้นไม่รู้หายไปไหนแล้ว
โยนทิ้ง
เออเฮ้อเฮ้อ
มา
มี
เอา
ได้แล้ว
Ender Pearl นี่ไง
ไงดีเอ่ย
ตกปลาได้เนี่ย อ๋อติดประตู
ตีจะเราจะตีแกะดีปะวะเนี่ย น่าตีอะเอาเนื้อ
ไหน
เอาเนื้อมากินอ่ะ
เดี๋ยวแถวนี้ตีไปหมดเลยเราได้นะ
อืม รอให้มันออกฤทธิ์ก่อน
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 ตัวอะไรยิงวะ โอ้โอ้
เทล
นะ
โอ้อยู่ทางนี้
เฮ้ย
หายไปไหนแล้ว
กระดูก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 ออกหลัง
อ๋อ เออ อ้าว
ยิงโดนไหมเนี่ยยิงไม่โดนดิ
ยิงไม่โดน จัดไป อ้าวเว้อ
เออ
โอเค กับดักครับชอบมาก
อ๋อติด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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผสม
ไม่มีไก่เหรอ
เฉย
ไก่
ใช่ ยังไม่มียังไม่เจอเลย
นู่นโคตรไกลอ่ะไกล
โอเคผสมผสมได้ยังวะ
ไกลไกลมาก
ต้องรอกี่ชั่วโมงวะเนี่ย ถึงผสมได้อีกทีนึง
แกะแกะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอตัวเขียวตัวเขียว
เฮ้ยมุ
เอาหาย
อ๋อ
ที่ไหนแล้ววะ อือ
ซอมบี้หลบใต้
เออ
ร้อย
ต้นไม้ด้วย
โอเคครับ เดี๋ยวไปหาไก่สักตัวดีกว่า โอ้โห นี่ไง
ลองสำรวจแถวนี้ดีกว่า
ไอ้เขียวสองตัวเลยอ่ะ
อ่ะ
เอ้ยโดนซอมบี้ตีติดไฟ
อุ้ยแมงมุมแมงมุมแมงมุม
อือ
เฮ้ยดอกมันมันได้มัน
เฮ้ยเค
ฮะ
โอ้เอาแล้ว
ปลูก
เยี่ยมเยี่ยม
ปลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่อยากได้แครอทมากเลยตอนเนี้ย แล้วก็แตงโมเดี๋ยวไปหน้าไปหาใน
อ่ะ
jungle แต่ตอนนี้รู้สึกมันจะอยู่ฝั่งนู้นเลยใช่ไหม ค่อยเดินทาง
ลองสำรวจ
จังเกิลยังหาไม่
ไปเรื่อยๆ
เผื่อมีพัมกินเกิด
เจอเลย
เมีย เฮ้ยตะวันนี่อะไรอยู่ฝั่งซ้าย
ไม่รู้
ทำกิน
อ่ะ เห็นฝั่งซ้ายป่ะ
ไหน
นี่ไง
ไหนอะ
ฝั่งซ้ายอ่ะ
ดงแกะเหรอ
มาดูดิ โอ
เฮ้ยไก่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 
้ นี่บัดดี้ก่อน
เอออันมีซีดซีดซีดมีไหม
ซิดมีอยู่มีอยู่ อ่าตะวันตะวัน
ซีดมีอยู่ยี่สิบสี่
โอเค น้องไก่ เอาคนละตัวไป
ผมไม่มี
นี่แต่
เดี๋ยว
เออมี
อยากได้ม้า
เอาเนื้อแกะ
เห็นปะ
เออได้ไข่ด้วย โอ้ม้ามันต้องมีอานอ่ะ
โอ้โห ใช่ เฮ้ย มีลาวาด้วยตรงเนี้ย เห็นปะ
อืม
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตักไปบ้านดีกว่าค้าเป็นไอ้นี่ให้หน่อยดิฟิลเออเออเออถังถัง
ลองสำรวจแป๊บ
เดี๋ยวขอเอาเนื้อแกะก่อนเฮ้ยตัวเขียว
โอเค
โอเค
โอ้ น้องไก่ตามพี่มา น้องไก่ตามมา กุ๊ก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 ตามมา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 
โอ้โหดงม้า
เฮ้ยต้องส่งเสียง
ดงม้า
เรียบร้อย
เรียกเว้ย
เราต้องหาหมู่บ้านเอ็น
อ่า
พี ซี ให้ได้เนี่ย
ใช่แล้ว
อยู่ลองไปดูที่ทะเลทรายอะอาจจะมี
เดี๋ยวเราจะทำไอ้นี่ไปเว้ยไอ้
โหแกะเต็มเลยตีสิแกะเต็มเลย
ทางรถไฟไปแล้วก็เอามันมาแถวไหนว่า
หลังเนี่ย <laughs> เดินวิ่งกันไหน
ล้างเหรออ้าว <laughs> ล่อมันไป
เนี่ยเต็มเลยเนี่ย
เฮ้ยฟิวฆ่าไปก็ได้ผมล่อไก่น้อยไปก่อนไก่น้อยตามมาดิ
ตีค่า ให้เราอ่ะ
ตามมาอีกอ่าตามมาตามมา โอเคมองมองแต่ไม่มา มองแต่ไม่มานี่คืออะไรหยามกันใช่ไหม อือ
อิ่มแล้ว
เดี๋ยวปัดเอาไปฆ่าเดี๋ยวฆ่าทิ้งเอาเนื้อเลยเอา ตามมาดิน้องไก่ ไก่กุ๊ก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 ตามพี่มา
โอ้แมปไม่โหลด
อุ้ยมันไส้ฆ่าแม่งเลยแม่ อือ อือเรียบร้อย <laughs> จบเรื่อง โอเคตะวันอยู่แถวไหนแล้ววะ
กำลังกลับ
ไอ้ไก่อีกตัวหนึ่งโอ้โหดงแกะเพียบเลย
ไม่ค่อยมีอะไรเลย
เหมือนอยู่คนเดียว
โอ้โหตะวันมาช่วยหน่อยดงแกะ
เหมือนอยู่คนเดียว
อ๋อไอตรงนั้นนะนะ
โอ้โห
อ๋อตรงนั้นเหรอไปมาแล้ว เราจะ
อย่าฆ่าดิเอาเนื้อ
เอาแต่เนื้อมันอย่างเดียวพอแล้ว มาแล้วก็จะมีอาหารกินทั้งปีนะครับ
ไอ้น่ะต้นไม้ขาว
ดองอื้อ
นู่นตรงนู้นนะมีเต็มเลยเป็นไอ้นั่นอ่ะไอ้ป่าที่มันมีต้นไม้ปกติอะ
เฮ้ยผมผมผสมพันธุ์ได้หรือยังเอ่ยอ่าได้ยังได้ยังอ่าได้แล้ว
มันต้องรอเท่าไหร่นะ
โอเค
ไม่รู้เหมือนกัน
เรียบร้อยผมผสมไปตัวแล้วนะเว้ย
รอสักพักหนึ่งอ่ะ
โอเค
ได้แล้วเนี่ยมันมีลูกสองตัวแล้ว
เอาตกใจตะวันเนี่ย
โอเคเดี๋ยวก็ปลูกก่อนอ่าได้แล้วครับ
สำรวจกัน หมดแล้วอ่ะ ที่เหลือก็เป็นทะเลทราย
มากลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
แกะค่ะแกะค่ะแกะ
เรารู้สึกว่ายังไม่มีแร่อะไรมากเลยว่ะ
แก ต้องไปหา
เดี๋ยวจะครับเป็นถังให้อันนึงไปเอาลาวามาก่อน โอเคครับครับถังก็ตามเต็บเอ้ยไม่ใช่ผิดอัน
เหล็กอยู่ในกล่อง
ขวาน
บ้า
โคตรแรงแกะทีเดียวตาย
อึ
เท่
มาแล้วนายอยู่ไหนกัน
กำลังกลับ
ม้ามีเนื้อไหมเนื้อหมา
อ่าตรงนู้นใช่ไหม
มีมีไหมฮะ
มีอยู่มีอยู่เดี๋ยวเอาไปให้ ตรงไหนมาตรงไปใช่ปะ
ไอทางเมื่อกี้พี่ที่มาล่อไก่อะ
เออนั่นแหละที่มาที่เอาไก่
เห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยข้างขวาเรา อยากไปสำรวจทะเลทรายมากเลยอ่ะ
โหยี่สิบสามมัน
พาร์ทหน้า
ได้เดี๋ยวพานักค่อยไปดีกว่าเนี่ยผมอยู่ตรงลาวาแล้วอ่ะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ยผมอยู่ข้างหลังพี่
เห็นไหมโอเค
นี่ไข่ไข่
ไปโอมา เนี่ยได้มาสองอันแล้วไข่
อ่าลาวามาแล้วเว้ยอ่ะฟิว
เอ้ยเกือบตกโอ้โหโอ้โห
อาหาร วิลึกด้วยอ่ะ
โหเนื้อแกะยี่สิบเก้าอัน
โอเครวยแล้ว
อิ่ม
สามเอ็ดแล้ว
เอาวะฟิวเอาป่ะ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 เอาเนื้อเนื้อเนื้อเอาเนื้อไปกิน
เนื้อแยะเลยม้าก็เยอะ
นี่นี่นี่ ม้ามัน drop เนื้อปะวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ในวันพีชรู้สึกจะดอก
ตอบแม่
แต่อันนี้ไม่รู้ว่า
ต้องลอง
drop หรือยังวะ
สักตัวสักตัว
โอเคลองเนื้อม้าก่อนครับ
ดูดูกัน
เอาตัวที่มันเกาะน้อยๆ
อย่าฆ่าลูกนะใจเย็น
ขึ้นไม่ได้
<laughs> ให้มันโตบ้าง
ขึ้นไม่ได้เลยนะ
ไม่ดอกอ่ะ
drop ปะอ๋อไม่ drop ลองสักตัวลองสักตัว โอเคไม่ drop
เออไม่มีฮะ
เราค่อยเอาแบบ
แกะเนี่ยเต็มเลยแหละ <laughs> แกะเพียบเลย
เฮ้ยตรงนู้นน่ะตะวันเห็นว่า โอเค
อ๋อ
อาหารอาหารทั้งนั้นเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ข้างล่าง อู้หมูเหรอ
อู้หู นี่ไงอู้อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างล่างนี้มี
อืออืออู้
เอ้าขวางทางชิบหาย
อือ อือเรียบร้อย
นะ
ขึ้นแป๊บ
ไอ้อยู่ตรงไหนกันอ๋อตรงนี้ใช่ไหม โอเคใครมันอยู่ข้างล่างวะ
กระจอยอู้เกือบ
นี่ไง น้องบี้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 
รู้ไหมทำไมชอบใช้ดาบมากกว่าขวาน
อือน้องบี้ อือ
ทำไม
ทำไมเหรอ
เวลากดตีค้างมันจะฟันแบบหลายได้หลายตัวไงมันจะกระเด็นกลับ
อ๋อขวานมันแบบได้แบบนิดเดียวเองอ่ะ
อ๋อ แต่มันมันแรงไง
ใช่มันแรง
มันแรง คุ้มดิ
ใช่แล้ว
แต่มันก็เปลืองแร่อยู่ดิ มันมันใช้แค่หินเนี่ย damage แม่งแรงกว่าดาบเพชรอีก
อุ้ยใจเย็นใจเย็น เออโอ้นี่ไงวัวโอ้
โคตรเก่ง
ไอ้ง่วงง่วง
โหสี่ตัวเลยอ่ะ
โหหมู
อือฆ่าแม่งดีกว่าโอ้โหหมูเพียบ หมดแล้วไหนว่าวิ่งผ่านเลยอืออือเรียบร้อย
นั่นน่ะ
หน้าหน้าต้นไม้ขาวเต็มเลยเป็นป่าปกติ
ใช่
แล้วมีแล้ว
อืม
โอเคครับเดี๋ยววันนี้ก็ต้องแบบยี่สิบนาทีครับคลิปละยี่สิบเดี๋ยวก็
เผื่ออยากตัด
part นี้ก็ต้องแบบลาไปก่อนครับทุกคนเพราะว่า
นะ
จะได้แบบหลายๆ
ครับ
part หน่อยเว้ย โอเคครับเดี๋ยววันนี้ก็ต้องลาไปก่อนเท่านี้ครับบ๊ายบายหน่อยทุกคน
ใช่ บ๊ายบายครับ
โอเคครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งรีบไปไหนชอบคลิปนี้ใช่ไหมล่ะง่ายเลยครับกดติดตาม มองไปทางขวากดไลค์ ไปข้างล่างเลยครับกดแชร์แสดงความคิดเห็นให้เพื่อนๆได้รู้เลยครับ จากนั้นกดโฟลว์ไปที่ Facebook ขอบคุณทุกคนมากนะครับ